มาทำขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากันนะคะ มีมะเขือเทศค่ะ มีขิงค่ะ มีกระชายนะคะ หอมแดงค่ะ พริกตำค่ะ พริกโขลก พริกดิบเฮานี่แหละค่ะ เผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็แล้วแต่เฮาสิมัก คนอร์ค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ต้นหอมกับใบมะกรูดใส่เทื่อสุดท้ายเลยค่ะ มีกะปิค่ะ ใส่แค่นี้ ใส่น้ำปลาร้าของเราเองค่ะ แล้วก็ต้มให้เดือดๆ ให้มะเขือเทศมันเปื่อยๆหน่อย แล้วก็พอเลยนะคะ ชิมรสค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้มขนมจีนแห้งเลยค่ะ ของเราเองค่ะ กินแซบแบบนัวๆนะจ๊ะ ง่ายๆจ้า สวัสดีค่ะ ข้าวปุ้นค่ะ ผักกันจองค่ะ ผักบุ้งลวกเลยค่ะ เข้ากันได้ดีมาก ส่วนผักนี้นะคะ เยอะ บักถั่วเลยค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าด้วยค่ะ ไม่ได้ใส่อันนั้นเลย พอก่อน ซดน้ำมันด้วย ปานก๋วยเตี๋ยวเนาะ เป๊ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ วิธีทำก็ลงให้แล้ว ร้อนๆค่ะ ขนมจีนก็ขนมจีนเราเองนะคะ ผักก้านจองค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้งลวกค่ะ อร่อย โอ้ ร้อน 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 หาหม้อ หาหม้อ เอาไก่แถวนี้บ่ซั้นเด้ หม้อน้ำข้าวปุ้น ง่ายมากเลย ทวนลงไปแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ต้มจนมะเขือเทศเปื่อยก็พอเลยค่ะ ผักชี ผักกันจองค่ะ สมัยนี้ผักกันจองปลูกเอาละ ปิ้งก้อยก็แซบเลยนี่ค่ะ ก้อยผักกันจอง แซบแซบ ใส่หมูกับปิ้งหมูปิ้งเนื้อก็ได้แล้วก็ก้อยแซบ ผักอีตู่ค่ะ ผักประยุทธ์ นี่ ผักคุณประยุทธ์ มื้อนี้ดิฉันขออนุญาตกินคุณนะคะ คุณประยุทธ์ ลองทำอร่อยมาก ซื้อแต่ขิงกับกระชายตะไคร้มาก็พอแล้ว มะเขือเทศใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใส่แล้วมันจะนัว ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้นแห้งเฮาเนี่ยแหละค่ะ ต้มใหม่ๆ มันก็เลยเหมือนซาวเป๊ะๆ ใส่มือที่หนึ่ง กระชายอ่อน แซบ แซบแห้ง แซบแห้งค่ะ มาเด้อ มาเด้อ แซบเลยเด้อ ใบบักกูด บ่ได้ใส่เนื้อใส่หนังทางใดก็แซบอยู่เดะล่ะค่ะ กินง่ายๆ ซดโกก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 โลด ลองน้ำ อยู่บ้านก็สิซกมกซิกเมกแหน่ เพราะว่าวันหยุดเนาะค่ะเนาะ บ่อยากออกไปไส ก็บ่ได้ออกไปไสค่ะ มีอะไรอยู่บ้านก็ทำกินเลย ง่ายดี ผักบุ้ง เผ็ดพอดีค่ะ น้ำซาวนะ มันต้องเผ็ดเผ็ดเด้มันค่อยแซ่บ มันต้องเผ็ด มันถึงอร่อยค่ะ มันสิแบบ ดุเดือดแหม ท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ ใบบักกูด ผักกันจอง แค่นี้เลยค่ะ เราหยอกกัน กดขิงกับไส้กดขิงแซ่บ ไม่ต้องใส่ปากอะไรค่ะ ใส่ปากก็ได้ ไม่ใส่ก็แซบ ลองเปลี่ยน ลองเปลี่ยนมาต้องใส่ปลา มันจะเป็นแซบอีกจังหนึ่ง มันสิแซบอีหลี ข้าวปุ้นเศร้าอีหลีได้เนี่ย อันนี้ ต้มขนมจีนแบบ ใหม่ๆนะคะ คือบีบใหม่สดเลย ขนมจีน 11 ห่อ 350ด้วยค่ะ ไปรับเลยค่ะ ไปรับเลย โอ้ย ที่หนึ่งแหละ โอ้ เฮ้อ เป็นได เลิศบ่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ